ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตร มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสมณสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง พระนามของพระพุทธเจ้า พระนามของพระพุทธเจ้าจะมีอะไรบ้าง อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ให้ญาติโยม ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ประดับปัญญาบารมี และเป็น ข้อสัมมาปฏิบัติสืบต่อไป พระนามของพระพุทธเจ้า หนึ่ง คำว่า สมณะ เป็นพระนามของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง คำว่าพราหมณ์ เป็นพระนามของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม คำว่าเวทคู เป็นพระนามของ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่ พิสกะ เป็นพระนาม ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้า คำว่า นิมมละ เป็นพระนามของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หก คำว่าวิมระ เป็นพระนามของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ็ด คำว่าญาณี เป็นพระนามของ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แปด คำว่า วิมุตตะ เป็นพระนามของ พระตถาคตอรหันต สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย อัฏฐกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ข้อที่แปดสิบห้า หน้าที่สี่ร้อยสิบ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า